สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระซุ้มกอ จังหวัดกำแพงเพชร ออกวัดสามัคคีธรรมค่ะ สำหรับในคลิปนี้จะเป็นเนื้อดินนะคะ ด้านหลังก็จะเห็นว่าเขามีโค้ดของเขาด้วยนะคะ ก็คือปั๊มลงไปในเนื้อดินเลยนะคะ ปกติการจัดสร้างนะคะ พระซุ้มกอหรือพระพิมพ์นะคะ ที่เป็นพิมพ์เก่าพิมพ์หลักนะคะ แต่ว่าถ้าออกจากพื้นที่นะคะ พื้นที่ที่เกิดกำเนิดนะคะ กำเนิดพระเครื่องชนิดนั้นๆนะคะ อย่างเช่นองค์นี้เป็นหนึ่งในเบญจภาคีนะคะ เขาจะมีการผสมมวลสารเก่านะคะ อาจจะเป็นมวลสารพระกรุเก่าที่แตกหักไปแล้วนะคะ แล้วก็มีมวลสารของทางวัดเอามาผสมนะคะ แล้วก็สร้างพระใหม่นะคะ ลักษณะการจัดสร้างมักจะเป็นอย่างนี้นะคะ ในกรณีที่ไม่ใช่พระกรุนะคะ แล้วก็ไม่ใช่เป็นพระที่พิมพ์ใหม่เลย คือเป็นผงพุทธคุณนะคะ แต่ว่าใช้เนื้อดินเนี่ย เขาก็จะนำเอานะคะ มีเศษพระนะคะ พระกรุเก่าที่แตกหักไปแล้วนะคะ คือไม่สวยแล้วใช้การไม่ได้แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ทางวัดเขาจะเก็บไว้นะคะ เพื่อที่จะผสมมวลสารสร้างพระขึ้นมาใหม่ บางทีก็สร้างเป็นพระพิมพ์ย้อนยุคนะคะ เป็นพระแบบพระพิมพ์ล้อนะคะ อะไรเงี้ย อย่างเช่นองค์นี้เป็นต้นนะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ สำหรับรุ่นนี้เดี๋ยวถ้าอิ่มค้นข้อมูลได้เพิ่มเติมจากในอินเทอร์เน็ตนะคะ เดี๋ยวอิ่มจะลงข้อมูลไว้เพิ่มนะคะ แต่ถ้าหากว่าอิ่มหาข้อมูลแล้วเขาไม่มีลงกันนะคะ มีแต่ซื้อขายกันอย่างเดียวนะคะ ก็จะเห็นว่าอิ่มก็ไม่ได้ลงประวัติการสร้างสำหรับรุ่นนี้นะคะ แต่ที่ต้องเล่ายาวเพราะว่าบางคนนะคะ ซื้อพระเครื่องไปนะคะ บางคนต้องการเอ่อไปบูชานะคะ เพื่อที่จะใช้พุทธคุณเฉยๆนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราจะไปซื้อพระกรุนะคะ เราไม่สามารถที่จะซื้อได้นะคะ ณ ตอนนี้นะคะ บอกได้เลยว่าพระกรุเก่าเนี่ย โดยเฉพาะหนึ่งในเบญจภาคีราคาแพงมากนะคะ แล้วก็ จะเป็นพระชุดหลักที่อยู่ในมือเซียนใหญ่ที่เขาเล่นขายกันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่หลักแสนไปจนถึงหลักล้านนะคะ ทีเนี้ยสำหรับคนที่เขาอยากจะบูชาพระกรุบ้างเนี่ยนะคะ อย่างเช่นที่อิ่มลงขายพวกพระรอดหรืออะไรเงี้ยนะคะ แต่เป็นพวกย้อนยุคพวกที่วัดเขาก็นำผงเก่านะคะ เศษดินของพระกรุเก่านะคะนำมาผสมสร้างนะคะ อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในพุทธคุณนะคะขององค์พระเช่นกันนะคะ ก็เลยต้องเล่าให้ฟังนะคะสำหรับคนที่เขาจะเอาไปพระไปใช้เนี่ยใช้เพื่อเอ่อความสบายใจใช้เพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็มีความอยากจะได้พุทธคุณของพระกรุอยู่เนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะหาซื้อจากพระย่อยๆนี่ก็ได้ค่ะ ที่เป็นพระที่วัดต่างๆเขาก็จัดสร้างใหม่ แต่เขาก็ได้นำผงนะคะ หรือเอาพระกรุเก่าเนี่ยนะคะเป็นดินเนื้อดิน เนื้อผงบ้างนะคะ แต่เป็นพระกรุแท้ๆเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าแตกหักไปแล้วนะคะ สภาพก็คือใช้การไม่ได้แล้วไม่สวยแล้วเนี่ย เขาก็จะมานำผสมสร้างนะคะ เป็นพระขึ้นมาใหม่นะคะ อันนี้คือประวัติคร่าวๆ ส่วนใครที่สนใจในเรื่องของพระกรุเก่าพระกรุใหม่หรือพระสร้างใหม่มีการนำเอาผงพระกรุเดิมมาผสม สามารถค้นหาได้ในอินเทอร์เน็ตนะคะ ซึ่งเขาได้ลงข้อมูลกันหลากหลายทั่วไปสำหรับคนที่เขาเป็นเซียนพระแล้วก็คนที่เขาทำการซื้อขายกันอยู่นะคะ เมื่อเทียบขนาดกับเหรียญสิบบาทจะเห็นว่าองค์พระมีความสูงกว่าเหรียญสิบบาทไปเล็กน้อยเองนะคะ แล้วโดยรวมองค์พระมีสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ สำหรับคนที่อยากจะได้เก็บไว้ใช้อิ่มก็จะแนะนำพวกพระย่อยนะคะ พระย่อยก็คือพระอะไรก็คือพระที่ขายกันในซื้อขายกันในราคาหลักร้อยหรือหลักพันนะคะ หรือบางทีเขาขายเหมานะคะ ยกเหมา พอคำนวณแล้วก็จะเหลืออยู่ที่หลักสิบ ซึ่งถ้าใครอยากจะลงทุนในการทำธุรกิจ พระเครื่องนะคะ อิ่มก็แนะนำนะคะ เล่นพระย่อยไปก่อนนะคะ ถ้าเราไม่เก่งพอนะคะ อย่าไปเล่นพระชุดหลัก ถ้าเราไม่มีที่ปรึกษาหรือว่าเราไม่เก่งนะคะ อย่าเพิ่งไปเล่นพระชุดหลักนะคะ ให้เล่นพระย่อยไปก่อน ซื้อขายกับพระย่อยไปก่อน เพราะว่าพระย่อยเนี่ยราคาจะมีตั้งแต่หลักสิบ หลักร้อย แล้วก็หลักพันต้นๆ เนี่ยเขาจะเรียกว่าพระย่อยนะคะ แต่ถ้าลักษณะ สองสามพัน ขึ้นไปเนี่ย มันก็จะบาง บางที่เขาจะตีเข้าเป็นพระเล่นพระชุดหลักพระยอดนิยมแล้วนะคะ องค์นี้เขาจะมีกล่องเดิมมาให้นะคะ ก็จะเขียนว่าพระ เออ ก็จะปั๊มว่าพระซุ้มกอวัดสามัคคีธรรม จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ด้านในกล่องจะบุด้วยกำมะหยี่สีน้ำเงินนะคะ ก็คือเขาก็ทำมาดีนะคะสำหรับองค์นี้ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มจะแจ้งไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ใต้คลิปมีคำว่าคำอธิบายเพิ่มเติมให้คลิกดูตรงนั้นนะคะ อิ่มจะแจ้งทั้งราคา ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ